ปรับก่อนไปปรับว่าผลต่างที่มันเกิดขึ้นไอ้ สองหมื่น บาทมันมาจากอะไร อ่าเราเจอแล้วเราก็ไปปรับที่อะไรไปปรับที่สินค้าคงเหลือกับไปปรับที่บัญชีที่ดิน เมื่อปรับแล้วยังมีเงิน ยังมีจำนวนผลต่างยังคงค้างอีก เจ็ดพัน บาทโจทย์บอกว่าเป็นค่าสิทธิบัตรเราก็ไปปรับค่าสิทธิบัตรถูกไหมครับไปเครดิตที่บัญชีเงินลงทุนเพราะฉะนั้นเครดิตบัญชีเงินลงทุนออกไปทั้งหมดเท่าไหร่ออกไปทั้งหมด สองแสน อ่าออกไปทั้งหมด สองหมื่น เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเงินลงทุนนะครับ ถ้าเอาดูช่องบริษัทกอไก่ถูกไหมครับอยู่ทางด้านเดบิตถูกหักด้วยทางด้านเครดิตในการปรับปรุง มันก็เหมือนกระดาษทำการที่เราเคยเคยเคยเรียนกันมานั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออยู่ สองแสน มันก็จะเท่ากับส่วนได้เสียหรือส่วนทุนของบริษัทขอไข่พอดีเราถึงทำการไปปรับที่บัญชีทุนกับกำไรสะสม นะครับมันก็จะหมดไป อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ สองจุดสองจุดสอง ต่อไปอ่า หนึ่งจุดสองจุดสอง นะครับต่อไปตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสองจุดสาม เขาบอกว่า <coughs> กรณีเกิดค่าความนิยม นะครับกรณีเกิดค่าความนิยมอ่าเราก็มาดูสิครับว่ากรณีเกิดค่าความนิยมเราต้องทำยังไงบ้าง เราบอกว่าสมมุติว่าเหมือนเดิมคือผลต่างที่เกิดขึ้นดังกล่าวนั้น ผลต่างที่เกิดขึ้นดังกล่าวนั้นก็คือ สองหมื่น บาท นะครับ สองหมื่น บาทก็บอกว่าเกิดจากการที่บริษัทกอไก่จ่ายซื้อ จ่ายซื้อธุรกิจโดยคาดว่าประโยชน์ ที่ได้รับนะฮะประโยชน์ที่ได้รับในอนาคตนั้นประโยชน์เชิงเศรษฐกิจที่จะได้รับในอนาคตนั้น มันมีมากกว่า มันมีมากกว่าในส่วนของทุนที่แสดงในบริษัทขอไข่ ถูกไหมครับในกรณีนี้ตัวอย่างก็บอกว่า อ่าสมมุติว่า <coughs> ในตัวอย่าง หนึ่งจุดสองจุดสาม บอกว่าสมมุติว่า สินทรัพย์นั้นก็ได้แสดงตามราคายุติธรรมทุกๆรายการแล้ว แล้วก็สินทรัพย์ไม่มีตัวตนนั้นก็ ถูกต้องแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผลต่างที่เกิดขึ้นถ้าสองอย่างนั้นถูกต้องแล้ว แสดงราคายุติธรรมแล้ว สินทรัพย์ไม่มีตัวตนก็ถูกแล้วผลต่างที่เกิดขึ้นนั้นจึงถือว่าเป็นอะไรเอ่ยเป็นค่าความนิยม ถูกไหมครับก็จะถือว่าเป็นค่าความนิยมแล้วรู้สึกว่าอาจารย์จะเขียนต่างหายไปอันหนึ่งนะ ส่วนของราคาทุนที่สูงกว่าราคาตามบัญชีนะครับ แต่ สองหมื่น บาทนั้นตามตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสองจุดสาม ให้เขียนคำว่าค่าความนิยมไปด้วยนะฮะไอ้ สองหมื่น ที่เกิดขึ้น นั่นเรียกว่าค่าความนิยม นะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอแก้นิดนึงนะฮะเรื่องค่าความนิยม นะครับเรียกค่าความนิยม นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นค่าความนิยมเราก็มาปรับแล้วครับมาปรับที่กระดาษทำการของเรา เราบอกว่า สองหมื่น บาทที่กิจการคือบริษัทกอไก่ได้จ่ายเงินมากไปนั้น เป็นผลมาจากค่าความนิยม ถูกไหมฮะเป็นผลมาจากค่าความนิยมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปบันทึกอะไรครับค่าความนิยม เดบิตค่าความนิยมเครดิตเงินลงทุน ถูกไหมครับเดบิตค่าความนิยมเครดิตเงินลงทุนในส่วนของตรงนี้เนี่ยถามว่าตอนที่เราซื้อนั้นเรา เรายอมจ่ายอ่ะมันก็คือมีสาเหตุสิ่งเหล่านี้ถูกไหม นะครับเดี๋ยวบางคนบอกหนูเริ่มงงแล้วค่ะผมเริ่มงงแล้วครับว่าเอ๊ะอยู่ดีๆไอ้สองแสนสองก็โผล่ขึ้นมาแล้วเราต้องมานั่งไล่ตัดอะไรเกิดขึ้น ให้เราย้อนกลับไปถามนิดนึงว่า ก่อนที่เราจะจ่ายเงิน สองแสนสองหมื่น บาทดังกล่าวนั้นณวันนั้นเราบอกว่าอะไรครับเราบอกว่าบริษัทย่อย หรือบริษัทที่เรียกว่าผู้ถูกซื้อดังกล่าวนั้น นะครับมีสินทรัพย์มีหนี้สินมี หนี้สินที่ยังไม่อาจจะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้างถูกไหม เราก็ต้องทำการประเมินก่อนก่อนที่จะจ่ายเงินถูกไหม เราก็ทำการประเมินสินทรัพย์นั่นคือวันที่เรากำลังซื้อเพราะว่าบทนี้เรากำลังเรียนนะว่าณวันซื้อถูกไหม เพราะฉะนั้นในส่วนของณวันซื้อ เราจะต้องทำการประเมิน หาราคายุติธรรม ปรากฏว่าเมื่อทำการประเมินเป็นที่เรียบร้อยแล้วหาผลต่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นแหละก็มาทำการต่อรองกันระหว่างบริษัทขอไก่กับขอไข่ แสดงว่าราคา สองแสนสองหมื่น บาทที่บริษัทกอไก่จ่ายไปเนี้ย เกิดความพึงพอใจทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งบริษัทกอไก่ที่เป็นผู้ซื้อหรือบริษัทใหญ่ และก็ในฝั่งของบริษัทขอไข่ก็คือผู้ถือหุ้นของบริษัทขอไข่นั้นก็พึงพอใจ เพราะนั้นแสดงว่าตอนที่จ่ายไปนั้นก็มีการจ่ายเงินสดให้กับผู้ถือหุ้นเก่าไปเรียบร้อยแล้ว ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นณวันนั้นนั่นแหละครับเป็นข้อสิ่งเป็นสิ่งอะไรเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลที่เราเกิดขึ้น ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่าตอนที่เราทำการตัด เราก็เลยต้องมาไล่ตัดคือจะแบบที่อาจารย์บอกว่าอะไรมันมาทางไหนก็ให้ไปทางนั้นแสดงว่าเราจ่ายเงินมากกว่ามันมีเหตุที่เกิดขึ้น อย่างข้อ หนึ่งจุดสองจุดสาม มีเหตุมาจากว่ามีค่าความนิยม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไง ไปไปบันทึกค่าความนิยมก่อนแล้วก็มาตัดเงินลงทุน ถูกไหมครับการที่เงินลงทุนที่สูงขึ้นมา สองหมื่น นั้นเป็นมาเป็นผลมาจากค่าความนิยมเราก็ทำการบันทึกค่าความนิยมแล้วก็มาตัดเงินลงทุนนะครับ ตัดจนรายการนั้นได้หมดไปก็เหลือเหลือเท่ากับส่วนของทุนก็คืออะไร สองแสน ถูกไหมครับเพราะว่างบเดี่ยว อาจจะเรียกว่างบเดี่ยวนะฮะงบเดี่ยวของบริษัทกอไก่กับบริษัทขอไข่นั้น ถูกไหมครับถามว่าถ้าเป็นวิธีการซื้อหุ้น บริษัทผู้ถูกซื้อไม่ได้จดทะเบียนยกเลิก ถูกไหมบริษัทผู้ถูกซื้อไม่ได้ถูกยกเลิกไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ถูกยกเลิก การบันทึกบัญชีทั้งบริษัทกอไก่และบริษัทขอไข่นั้นเขาก็จะจะคงยังแสดงตัวเลขหรือข้อมูลหรืองบการเงินนั้นก็คือบันทึกด้วยราคาอะไรบันทึกด้วยราคาตามบัญชีตามสมุดบัญชีนั่นเอง ถูกไหมครับแต่ตอนนี้คือสิ่งที่เราหาแล้วบอกว่าเราอยากจะทำงบดุลรวม งบดุลรวมถูกไหม เราอยากจะทำงบดุลรวม เราเลยต้องทำการปรับ ปรับงบการเงินของบริษัทกอไก่กับบริษัทขอไข่โดยเน้นไปที่บริษัทขอไข่ว่า งบการเงินของบริษัทขอไข่นั้นเราจะต้อง ปรับตัวเลขให้เป็นมูลค่ายุติธรรมก่อนที่จะเอาไปไว้เอาไปปรากฏในงบดุลรวม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นงบสองงบนั้นถ้าเป็นงบเดี่ยว เรียกว่างบเดี่ยวก็คืออะไรงบกอไก่งบขอไข่นั่นเรียกงบเดี่ยวงบเดี่ยวนั้นแสดงด้วยราคาบัญชีแต่ตอนนี้เราจะทำงบดุลรวมเอาสองงบมารวมกัน เราเลยบอกว่า มาตรฐานการบัญชีบอกว่าเราจะต้องปรับให้ไปเป็นให้ปรับของงบบริษัทย่อยหรือบริษัทผู้ถูกซื้อเนี่ยต้องแสดงด้วยมูลค่ายุติธรรมก่อน ถูกไหมครับเราเลยต้องมานั่งปรับนี่แหละปรับไอ้มูลค่าทางบัญชีให้เป็นมูลค่ายุติธรรมนี่แหละ ถึงจะปรากฏในงบดุลรวม เพราะฉะนั้นถ้าเราดูง่ายๆว่าถ้าเราดูงบเดี่ยวปุ๊บถามว่างบเดี่ยวนั้นบางครั้งเนี่ยงบเดี่ยวแต่ละงบถ้าเอามาตั้งเทียบกัน แล้วเราก็เอางบดุลที่เราทำเสร็จแล้วงบดุลรวมที่เราทำเสร็จแล้วเอามาดูปรากฏว่ามันก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่า มันเท่ากันพอดี ถูกไหมฮะมันเท่ากันพอดี เพราะว่างบเดี่ยวแสดงด้วยงบแสดงด้วยอะไรแสดงด้วย ราคาตามบัญชีแต่งบดุลรวมนั้นบริษัทผู้ถูกซื้อหรือบริษัทย่อยนั้นถูกแสดงด้วยราคายุติธรรม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้อ่า ไม่เท่ากันพอดิบพอดี ไม่เท่ากันด้วยราคาไหนก็ไม่เท่ากันด้วย หากสินทรัพย์หนี้สินดังกล่าวไม่ได้แสดงด้วยราคายุติธรรมนั่นแหละก็จะเกิดความแตกต่างเกิดขึ้นระหว่างมัน ระหว่างงบเดี่ยวกับงบรวม แล้วก็อันที่สองคือ ถ้าสินทรัพย์ไม่มีตัวตนยังไม่ได้ถูกบันทึก นั่นแหละก็คืองบเดี่ยวจะไม่มีสินทรัพย์ไม่มีตัวตน แต่งบรวมจะมีสินทรัพย์ที่มีตัวตนปรากฏ อันดับที่สามคือค่าความนิยม ค่าความนิยมนั้นเกิดจากการซื้อถูกไหมมันเกิดจากการซื้อ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นงบเดี่ยวแน่นอนไม่มีค่าความนิยมแน่แต่งบรวมนั้นมีค่าความนิยม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อสรุปนะครับในส่วนของอ่าส่วนที่เราใช้ นะครับใช้ในการแสดงงบดุลรวม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่าค่าความนิยมดังกล่าวนั้นก็บอกว่าถือว่าเป็นส่วนต่างที่เกิดจากต้นทุน การรวมธุรกิจคือต้นทุนที่จ่ายออกไป ซึ่งมากกว่า ส่วนได้เสียของบริษัทย่อย นั่นเอง นะครับในส่วนของตรงนี้ อ่าเรามาดูตัวอย่างกันต่ออีกนิดนึงนะครับตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามบอกว่าจากข้อมูลในตัวอย่างที่สองคือบริษัทกอไก่ นะครับกอไก่ได้ซื้อหุ้นของบริษัทขอไข่ สองแสนสองหมื่น นะครับ สองแสนสองหมื่นบาท นะครับเราบอกว่าสมมุติว่าสินทรัพย์ของบริษัทขอไข่ณวันซื้อนั้นมีราคาดังต่อไปนี้ ก็คือมีเงินสดมีลูกหนี้แต่ปรากฏว่าขอไข่นั้นมีการบันทึกค่าความนิยม มีบันทึกค่าความนิยมไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว สามพัน บาท นั่นคือของเดิมถูกไหมมีของเดิมเกิดขึ้น นะของเดิมเกิดขึ้นถามว่าเกิดขึ้นไง บริษัทขอไข่อาจจะไปรวมกับกิจการ